ผมเฮียหนุ่มนะครับร้านคั่วไก่เฮียหนุ่มอุดรครับผมจุดเริ่มต้นคือตอนนั้นที่อุดรยังไม่มีคั่วไก่เราก็เลยศึกษากับผู้ใหญ่คนหนึ่งได้สูตรเข้ามาเราใช้ของวันต่อวันตลอดที่อื่นก็จะเป็นไข่สุกเนาะเราก็เลยมาปรับแค่เป็นไข่ลาวาด้วยมีสองแบบให้เลือกโอ้เมนูเด็ดที่ร้านนะครับมีข้าวผัดพริกเกลือกับกะเพราเนื้อโคขุนกระเพาะปลาผัดแห้งเส้นราเมงคั่วไก่นะครับ ตอนที่เราไม่ได้นั่งร้านนะครับเรามียอดขายหน้าร้านตกลงมาเยอะกับการที่เราเข้าร่วม Grab แล้วยังมียอดขาย support ให้เราอีก
ชื่อฟ้านะคะ เป็นเจ้าของร้านตำเลยนะอุดรค่ะ เป็นคนเมืองเลยอะค่ะ ก็เลยเอาเส้นขนมจีนทางนั้นมา เป็นแป้งขนมจีนแล้วมาบีบสด เทคนิคของทางร้านก็จะเป็นเส้นบีบใหม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะตำเครื่องแยกไปให้ลูกค้า เมนู signature ส่วนมากก็จะเป็นตำซั่ว แล้วก็ตำด้องแด้ง เอาแป้งขนมจีนค่ะมาบีบเป็นเส้นด้องแด้งแล้วเอามาตำ ตำแซลมอน เกาเหลาทะเลค่ะ มี Grab ลูกค้าก็เลยสั่งผ่าน Grab ได้ก็สะดวกขึ้น รายได้ส่วนมากก็จะได้จากทาง Grab อะค่ะช่วงโควิด
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟื่องนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Triple Cafe ที่อุดรธานีค่ะ มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด สาม คนนะคะ แล้วก็คุณพ่อชอบดื่มกาแฟ ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านกาแฟด้วยกันค่ะ คอนเซปต์ของร้านนะคะ ก็คือเป็นร้านคาเฟ่สไตล์เพนท์เฮาส์ค่ะ signature ของร้านนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวอเมริกาโน่เย็น Dirty ค่ะ เป็นกาแฟนมปรุงพิเศษ Triple Orange เป็นกาแฟฟิวชั่นค่ะ ระหว่างกาแฟกับน้ำผลไม้ ชาเขียวเย็นค่ะ จะเป็นชาเขียวมัทฉะเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ก็ในช่วงโควิดนะคะ ได้รับผลกระทบก็คือเหมือนลูกค้าหน้าร้านนะคะ ก็ค่อนข้างเงียบเลย ก็จะมีลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าหน้าใหม่ ๆ เข้ามาจาก Grab ค่ะ